ถือเป็นข่าวน่าใจหายของคนวงการบันเทิงฮ่องกงนะคะ เมื่ออดีตดาราดังโอหยางเพ่ยซัน นักแสดงแถวหน้าของ ที วี บี ในยุค แปดสิบ จากไปในวัย หกสิบสาม ปีค่ะ ทำให้เพื่อนนักแสดงต่างออกมาไว้อาลัย ทั้งโลจุนชุนและจีจี้หว่อง เพื่อนนักแสดงที่เคยร่วมงานกันนะคะ ทั้งคู่บอกว่าแทบไม่อยากจะเชื่อค่ะ เพราะว่าโอหยางที่พวกเขารู้จักเนี่ยเป็นคนรักษาสุขภาพมาโดยตลอด ซึ่งโอหยางเพ่ยซันค่ะถูกตรวจพบว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ และต้องผ่าตัดสมองถึง สาม ครั้ง แต่ก็โชคร้ายมาตรวจพบมะเร็งปอดซ้ำอีก ซึ่งสามีของเธอกัวฟงค่ะออกมาเผยภายหลังว่าเขารู้สึกสิ้นหวัง เพราะไม่มีวิธีใดแล้วที่จะรักษาชีวิตของภรรยาของเขาไว้ได้ค่ะ โอหยางเพ่ยซันเข้าวงการหนังฮ่องกงจากเรื่อง The Fairy of Keng Fa ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ก่อนหันไปเอาดีด้านละครกับ ที วี บี มีผลงานที่แฟนๆ ทั้งเอเชียจดจำได้ดีนะคะ ทั้งการประกบกับโจเหวินฟ้าในเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ รับบทเหกเตียงจูในชอลิ้วเฮียงเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รวมถึงบทบาทสำคัญก็คืออึ้งย้งวัยกลางคนในมังกรหยกภาคสองนะคะ ที่เธอได้ร่วมกับนักแสดงดาวรุ่งยุคนั้นอย่างหลิวเตอร์หัวที่รับบทเอี้ยก้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่โอหยางจะตัดสินใจลาออกจากวงการบันเทิงและไปศึกษาการแพทย์ด้านการฝังเข็มและชี่กงเพื่อบำบัดสุขภาพค่ะ ด้านเหลียงเจียหยินนะคะที่เคยรับบทกุ้ยเจ๋งในละครมังกรหยกภาคสองร่วมกับโอหยางก็ออกมาไว้อาลัยค่ะ โดยกล่าวว่าเขาทั้งช็อกแล้วก็เสียใจอย่างสุดซึ้งกับข่าวที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าผลงานที่เธอได้ฝากทิ้งเอาไว้จะเป็นอมตะในใจของแฟนๆไปตลอดกาลค่ะ